สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่จังหวัดโอคายามะซึ่งเป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของภูมิภาคชูโกกุ มีอาหารอร่อยๆให้ชิมมากมาย และมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกเพียบ มีสวนสวยที่มองเห็นวิวปราสาทสวยติดอันดับ1ใน 3 ของประเทศญี่ปุ่น และมีจุดชมวิวยามค่ำคืนที่ชาวญี่ปุ่นโหวตกันว่า สวยติดอันดับ1ใน100เชียวค่ะ นั่งรถไฟขบวนพิเศษเพื่อการท่องเที่ยวเลอมันเดอบัวสที่ภายในตกแต่งเหมือนโรงแรมสุดหรู มีมุมถ่ายรูปและมีคาเฟ่เก๋ๆชิมขนมอร่อยระหว่างการเดินทาง แวะชมเมืองเก่ากุราชิกิ ถิ่นกำเนิดยีนส์แห่งญี่ปุ่น มีเสน่ห์หากใครได้มาต้องหลงรักแน่ๆ พร้อมชิมผลไม้ตามฤดูกาลแห่งเมืองผลไม้โอคายามะและอาหารท้องถิ่นที่แนะนำโดยคนท้องถิ่น สัมผัสความเป็นญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดแบบฟาร์มสเตย์ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ยำปลา
วันนี้พวกเราจะมาพักกันที่ฟาร์มสเตย์นะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนนะคะ ฟาร์มสเตย์แห่งนี้มีชื่อว่า micchan นะคะ มิตรรักกับทุกคนนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดโอคายาม่าค่ะ วันนี้มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเลยในบ้านของ micchan นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสาวแซบกับอบลุงเนี่ยจะทำกิจกรรมอะไร แล้วก็ชีวิตฟาร์มสเตย์ของสาวแซบอบลุงที่บ้านของ micchan เนี่ยจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่ฮะ บ้านของ มิตรรักแฟนเพลง
micchan มิตรรักแฟนเพลงนะคะ
ใช่ไหมอืม
ชื่อว่า micchan นะคะ
คนไหนคุณป้าเมื่อกี้ใช่ไหม
คุณป้าเมื่อกี้นะคะ
อ๋อ
ก็ที่หมู่บ้านแห่งนี้ต้องเล่าก่อนว่าเขาก็เปิดบ้านเพื่อทำเป็นฟาร์มสเตย์นะคะ ก็รวมตัวกันหลาย ๆ บ้านเนี่ย เพื่ออยากจะให้เขาเรียกอะไรอะชุมชนเนาะแบบมีรายได้แล้วก็มีการท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
อื ม
เผื่อว่าใคร
เปิดประสบการณ์
ใช่เปิดประสบการณ์ใช้ชีวิตแบบฟาร์มสเตย์กับคนญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ จะได้รู้วิถีชีวิต
ใช่
ได้รู้ว่าบ้านเมืองเขาอยู่ยังไงในบ้านเขาอยู่ยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้
เพราะเดี๋ยวเราจะทัวร์บ้านให้ดูด้วย
ใช่
อ่า
อันนี้บ้านก็เป็นบ้านญี่ปุ่นจริง ๆ นะคะ
จริงๆจะบอกว่าตรงตู้เนี่ยคล้ายๆของคนไทยเหมือนกันนะ
ตู้กับข้าว แต่ว่าเขาเก็บจานชามเนาะ
เออตู้กับข้าวนี่นะ เรียบร้อยมากเลยแล้ววันนี้เราอาจจะได้กินเทมากิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยมีข้าวเหมือนข้าวเหนียวเลยเนาะ
ก็คือข้าวซูชินั่นแหละที่เขาผสมแล้วเรียบร้อย
อืม
แล้วก็มีไก่คาราอาเกะนะคะ แล้วก็มีพวกผักทอดเทมปุระนะคะ อย่างเช่นฟักทองโอกุระ รากบัวทอดนะคะ มีใบโอบะที่เห็นนะ แล้วก็มีอันนี้เรียกว่าอะไรนะ ปูอัดนะคะ มีไข่ มีแตงกวา นี่นะคะ ก็เป็นบ้านญี่ปุ่นจริงๆนะคะ เราก็ไม่เคยมาใช้ชีวิตร่วมกับคนญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ครัวของเขาก็ค่อนข้างเป็นครัวกระทัดรัดนะ ตามสไตล์บ้านญี่ปุ่น ก็จะมีเตาย่างปลาด้วยนะ นี่นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย ถึงแม้ว่าบ้านจะมีความเก่านะคะ แต่เขาก็มีการควบคุมอุณหภูมิไว้ตรงนี้นะ นี่อันนี้คือตู้เย็น
ไปทำหนังหมูก่อน
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนบ้านนะคะ อีกห้องหนึ่ง
座ってもらって。
อันนี้นะคะ เราก็จะมาทำงานฝีมือนะคะ
の中から生地というか皮が、
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำ
うん、これあるから、
อ๋อนี่คือหนังหมูนะ
好きな形のでもいいし、ハサミで、ハサミあるある。この中ある。ハサミで自分の好きなように切っていただいて、こういうふうなストラップを作ります。
อืม อืม
อันนี้ก็คือเป็นการทำพวงกุญแจหนังหมูนะคะ
สวยมากเลย
โอ
このハサミで切っても。
้
อืม
だから、こんな、
このポケットでもいいです。こういうの作ってもいいです。
それはすぐになかなか時間かかる。
อ๋อ ちょっと時間あ、わかりました。
อืม
เวลาไม่พอ
うん。
ถ้าเรามีเวลาเยอะกว่านี้เราก็ทำก็ได้
2 時間ぐらい、2 時間、3時間ぐらいかか、2時間ぐらいはかかるかな。
เออใช้เวลาตั้ง3 ชั่วโมงเลยเนาะ
カットするのがなかなかね、一枚。
はいはい。
อืม
だからここの、これから好きな形や色を
はい。
はい
よっていただいたらいい。
เขาก็จะให้เราเลือกสีที่เราชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำพวงกุญแจหนังหมูกันค่ะ
もう一個あったかな、岸さん、これが。うん、どっかそこら辺にいろんな色がある。あっこにも箱があるから。
อืม นี่นะครับหนังหมู
มีหลายสีใช่
อืม
好きなのよ。
เขาก็ให้เราเลือกว่าเราจะทำอะไรงานฝีมือนะคะ อยู่บ้าน micchan อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมาแสดงฝีมือให้เขาดู
色もまあ一緒
ต้องปั้นปั้นหนัง
ด้วยนะคะ
のものだから。
หมูหนังควายให้
ここへ
ลูกท่านดู
หนังหมูอย่างเดียวไม่มีหนังควาย
移してさ、寄ってもいいし。
คือสร้างสรรค์ อันนี้ไม่ใช่ต้นแบบ
อ๋อ creative creative
ใช่ใช่
อ๋อ โอเคโอเค
อ่านี่นะครับมีหลายแบบเลย
อบลุงก็ได้ช่วยคุณ
คุณป้า
ป้า micchan นะคะ
มาจีคุณป้าจะโดนคุณป้าใช้งานเลย
นี่นะคะ อบลุงเป็นครั้งแรกในชีวิตนะ กับการทำอะไรอะ ถั่วแระ
เอดามาเมะใช่ไหม
ตัดถั่วแระญี่ปุ่นนะคะอันนี้ตัดเพื่อเอาไปต้มก่อนใช่ไหม
อืม ใช่
ยังกินสดๆไม่ได้ ซึ่งเป็นถั่วแระที่คุณป้าเก็บมาเมื่อเช้านี้นะคะ
คุณป้าหลอกให้หลอกใช้งานซะแล้ว
ใช่
เป็นครั้งแรกในชีวิตของอบลุงอันเนี้ยค่ะ แตะมือ ให้พี่อบทำต่อนะคะ พวงกุญแจ อันนี้ของน้องเน็ตไหนดูสิ นี่เป็นน้องหมีน่ารักตะมุตะมิ
อืมคิดว่าเราจะมี
ผมบ๊อบ <laughs> หมีใส่ผมบ๊อบ น่ารักขนาดไหน วงกลมสรุปตัดเอง
ใช่กลมไหมคะ
<laughs> นี่ น่ารักดี ไหนดูพี่อบสิ
เจนเจาะรูตรงนี้เนาะ
ต้องแบบเผื่อความแข็งแรงด้วยนะ
จริงใช่
ไม่งั้น มันจะหลุดได้ง่าย
ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ มีรูแล้วนะ สวยเชียว ก็เดี๋ยว เราก็ต้องเอาครีมมาห้อยนะ
M micchan にすりゃいいから。
micchan。
<laughs>
あ、もちろんもういい。
เย้ แสดงว่าแย่งสามีแล้ว PM PM
ใช่
P โต M
ใช่
え、あ、クマさんかわいい。
คุมาโมโตะซัง
クマも。あ、こういうやり方もあるじゃな。
うん、かわいい。
こういうのもあるじゃな。クマさんかわいい。
かわいいですね。
ここの見本に飾っときます。
<laughs>
え、持って帰らないの？
大丈夫です。
うん。だからこの人もまあもう6年生と4年生だけど、ずいぶんこれ昔の。
อืม
อืม
micchan มีลูก3คน มีลูกชายคนโต แล้วก็ลูกสาว2คน
อืม
อันนี้ลูกสาวคนเล็ก แล้วก็อันนี้ลูกสาวคนโต
อืม
แล้วก็ micchan นะคะ มีหลานทั้งหมด8คน
อืม มุโกะ ฮาชินินมาโกะมาโกะมาโกะ
มาโกะ
孫8 人。
ฮาชินินให้
だからお正月とかみんな揃ったらこんなになっちゃう。
เอ้ย
これ。
มาโกะดาเกะ
孫とそれぞれに娘の旦那に、
อ่า
娘はい
息子の嫁に。
เอ้ยมีหลานนะ
で、
ใช
こうやって、娘がね、もうなんか、いろんなもの買ってきてももう。
่ ทามาโกยากิ
卵焼き。手巻き寿司に入れて、
はい
海苔で巻きます。
อันนี้ก็หั่นทามาโกยากินะคะ เดี๋ยวเราจะกิน นั่นนี่กันนะมากิซูชิ
ん手巻き寿司。
เทมากิซูชิก็คือเป็นข้าวซูชิที่ใช้มือหั่นนะคะ
うん。
เพิ่งเคยเห็นมีดแบบนี้ไนฟูว่าโคเรวะนันโต
うん。包丁。
โฮโจ
なんか柄が
なんか違いますね。
見たことないですね。
ไม่เคยเห็นมีดแบบนี้นะคะ
<laughs>
混ぜて、
ให้
混ぜて、混ぜて、これに入れてください。
ก็ข้อดีของการมาพักแบบ farmstay นะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนญี่ปุ่นเนาะ ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนญี่ปุ่น ถึงแม้ว่า คุณป้า micchan เขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ
大きかった。いい。
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาในการสื่อสารเพราะว่าเราก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ
大丈夫。先生じゃろ。消せ消
ช่วยแปลภาษาได้
まだな、なんとかでもな、猫かなんかが食べるばすんよ。
ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะ
うん。
ที่เราไม่เคยมาเลยไม่เคยทำเลยนะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะ
もうでももう時間の問題。もうあんまりレディーに年聞いて悪いけど何歳ですか？
私は39歳です。
うん。39歳？あ、うちの娘と一緒じゃん。
はい。本当、お母さん。
うちの次女と一緒。
ああ、はい。9、39歳。
30。
คนกำลังเตรียม
インゲンの天ぷらが美味しいよ。
うん、美味しそう。
あ、高かったらもっと美味しいのない、さ。
いや、絶対美味しいです。冷めても。
ต้องใส่หมด
อืม กินไม่หมด
なんかお腹すいたな。
うん、つきましたね。
うん。
micchan หิวแล้ว
อ๋อทุ่มหนึ่งพอดี
なんかさっき会うたばのめちゃめちゃ話しおるな。年聞いたり。なんか。
先生に聞いて大丈夫ですよ。
micchan 68歳。
เอ๊ะอายุ65
これなんさ、これな、
micchan รู้สึกผิดว่าถาม
これ手巻きに唐揚げを巻いたらええかな思って。
อายุสาวแซ่บคนเดียวแกเลยบอกอายุของแกมาด้วย
それでこういうふうな、な、
อ๋อ
手巻きにか。
ค่ะวันนี้นอกจากที่เราจะกินเทมากิแล้วนะคะ ก็มีโอเด้งนะคะ ที่
流してまったんですか？
micchan ต้มมาน่ากินมากๆ
え？
あ、流れ。
เลย
นี่ครับเขากำลังเตรียมอาหารให้กินอยู่ มีหม้อโอเด้ง นี่ครับคุณป้ากำลังจัดเตรียม
ต้องวางตามจุดด้วยนะ
นี่นะครับโอเด้งมาแล้ว
บาย
กำไป <laughs> นี่นะครับ
นี่นะคะ
พิธีกรรมเทมากิซูชิ
อือหือ
โนริ
で、
อิจิไม
1枚。
はい。
ก็เอาสาหร่ายวางบนเขาเรียกอะไรอะไม้ไผ่
ใช้ไม้ไผ่สำหรับกด
砂糖、
で、ご飯
ご飯を、
を
ก็กินเท่าไหนก็ใส่เท่านั้นนะคะ
うん。
อืม
乗せます。
แล้วก็ทา
うん。
ご飯おかわりいっぱいありますよ。
はい。
ให้
はい、ありがとう。
โอเค
大丈夫。
อ่ะはい
<laughs> そしたら好きな具を乗せます。
อ่ะはい
แล้วก็เลือกหยิบของที่ชอบนะคะ
เอาของที่ชอบ
ลงไป
皮がついてる。
อืม
อ๋อ มีพลาสติกนะต้องเอาพลาสติกออกก่อน
อืม
อันนี้คือปูอัดนะคะ
ทำจากอะไรไม่รู้
ปลา
เหรอ
ก็
อืมโอ้
โอบะ
โอ้
ถ้าชอบก็ใส่โอบะนะคะ
はい好きです。うん。はい。
ม้วน
うん。
巻きます。
いきます。
ก็คือโรนะคะ ลงไปค่ะ คือพี่โอ๊คต้องใช่ ต้องเอาไส้ให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็เอาสาหร่ายห่อให้ครบ
うん。
แล้วก็โรใช่ แล้วก็ทำให้มันแน่นๆ
うん。え <laughs> 難しいね。
こうして、
あ、はい。
で、
おー。うーん、はい。
で、で、
そうですね。
して、で、開いたら、
じゃないですか。
できた。
はい。
完成。
はい、で、パクリと食べる。
え
パクリ。で、開いたら、で、大丈夫です。
大丈夫ですか？簡単ですね。
出来上がり。
はい。
ไหนพี่โอ๊คขอดูหน่อยซิฝีมือ
完成。
初めて初手巻き。
初めて手巻き寿司。
อ้าวพี่โอ๊คลอง
スリッパ履いてないか、みんな。
うん。
あ。
เป็นไงฝีมือตัวเองครั้งแรกในชีวิต
อร่อย
อร่อย
อร่อยกว่าเซเว่นอีก
はい、熱いですよ。お汁。
โอเค เดี๋ยวให้พวกเราไปกินก่อนนะคะ
อืม อร่อยกว่าเซเว่น เนอะ
ข้าวอร่อย
อืมโออิชิね
美味しい。
うん。
お米もお父さんが作った。
えー、すごい。そうめん
そうめん汁。
汁。うん。
นี่ครับคุณป้าก็เอากาแฟมาให้นะ ตอนเช้า
寒いけん。寒いけんね。
หนาว นี่นะคะเป็นกาแฟตอนเช้านะคะที่คุณป้า micchan ทำให้พวกเรานะคะ แต่ว่าทึ่งกับเครื่องปั้นดินเผานะ ช้อนก็แบบ เป็นช้อนดินเผาน่าจะเป็น item ของโอคายามะนะ ถึงแล้วนะคะบิชูมัตสึยามะ Castle Sea Cloud หรือว่าเป็นจุดชมทะเลหมอกนะคะของ จังหวัดโอคายามะนะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้วิวเหมือนในภาพนี้หรือเปล่าไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นจุดชมทะเลหมอกนะ เขาก็จะมีบันไดให้เราขึ้นมานะ นี่นะคะตรงนี้ที่เรายืนกันอยู่นะคะ ก็มีชื่อว่าบิชูมัตสึมายะนะคะ Castle Sea of Cloud อันนี้เป็น เลนส์วายนะ เพื่อนๆอาจจะยังแบบไม่เห็นตัวปราสาทเนาะ ปราสาทจะอยู่บริเวณนี้นะคะ บิชูมัตสึยามะนะคะ ตั้งอยู่บนยอดเขาทางตอนเหนือของตัวเมืองทาคาฮาชิในจังหวัดโอคายามะนะ ก็นับว่าเป็นปราสาทที่ สูงที่สุด ในญี่ปุ่น เพราะว่าตั้งอยู่บนภูเขานะคะ มีความสูงที่อยู่ห่างจากยอดเขาเนี่ยประมาณ 430 เมตรนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาก็สร้างปราสาทเพื่อเป็นป้อมปราการเนาะ ก็เลยจะต้องตั้งอยู่บนที่สูงเพื่อแบบให้ยากต่อการโจมตีนะคะ โดยปราสาทหลังนี้สร้างขึ้นในปี 1240 ค่ะ รวมอายุจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ 700 กว่าปีนะคะ ก็แสดงว่าเก่ามากๆเลยทีเดียวนะเนี่ย
สำหรับทริปโอคายามะก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกและรู้ที่เที่ยวใหม่ๆไปพร้อมกับพวกเรา แต่ทริปการเดินทางยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามทริปต่อไปเที่ยวจังหวัดเฮียวโกะ เมืองที่มีเสน่ห์แห่งสีสันและเป็นที่ตั้งของมรดกโลกอย่างปราสาทฮิเมจิ ที่สวยงดงามมากๆ แล้วพบกับความสนุกในทริปต่อไปในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ